โลกร้อนจากไฟป่าในไซบีเรียสู่น้ำท่วมที่นิวยอร์กย้อนดูเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วในปีนี้ มันก็มีอย่างน้อย สี่สิบห้า รายคือผู้ที่เสียชีวิตจากพายุไอดาที่ได้เข้าถล่มภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาในช่วงไม่กี่วันมานี้ โดยประธานาธิบดีโจไบเดนได้เตือนถึงวิกฤตด้านสภาพภูมิอากาศโดยบอกว่าสหรัฐต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ในอนาคต โดยเหตุการณ์น้ำท่วมทะลักเข้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินในนิวยอร์กที่ได้เผยแพร่กันในโซเชียลมีเดีย เห็นแล้วก็น่าตกใจอย่างยิ่งแต่เมื่อเรามองดูย้อนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆในปีนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้ว Extreme Weather ที่กำลังกลายเป็นสิ่งที่โลกของเราใบนี้ต้องเจอบ่อยกว่า Extreme Weather ที่กำลังกลายเป็นสิ่งที่โลกของเราใบนี้ต้องเจอบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ เกิดน้ำท่วมฉับพลันที่ทำให้ระบบไฟ รถไฟฟ้าใต้ดินของนิวยอร์กเกือบทั้งหมดต้องหยุดชะงักลง ทางสื่อสำนักข่าว บี บี ซี ได้ดูปรากฏการณ์ลักษณะนี้ในประเทศต่างๆ และหลายคนที่มองว่าเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกของเราใบนี้ น้ำท่วมในสหรัฐอเมริกา โดยพายุไอดาที่ได้เข้าถล่มบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกา นั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบห้า ราย และมีครัวเรือนหลายแสนครัวเรือนในรัฐลุยเซียนาและรัฐนิวยอร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย และรัฐมิสซิสซิปปี ในขณะนี้ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ในที่นิวยอร์กนั้นน้ำท่วมฉับพลันทำให้ระบบรถไฟฟ้าใต้ดินเกือบทั้งหมดจะต้องหยุดชะงักเป็นอัมพาต แล้วก็มีคนอย่างน้อยจำนวน สิบสี่ รายที่ได้เสียชีวิตลง โดย สิบเอ็ด คนนี้จำนวนนี้ได้จมน้ำในขณะที่ติดอยู่ในที่พักชั้นใต้ดิน โดยฟิล มอร์ฟีผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์ของอเมริกาได้บอกว่าที่รัฐมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสาม รายโดยส่วนใหญ่ติดอยู่ในรถขณะที่มีระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างฉับพลัน แล้วก็ประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางไป ลุยเซียนาวันศุกร์นี้โดยที่เป็นรัฐแรกๆที่ได้เผชิญพายุไอดาซึ่งทำให้เกิดเหตุดินถล่มและก็มีถึง เก้าแสน ครัวเรือนที่ ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ในตอนนี้ โดยได้กล่าวว่านี่ก็เป็นเรื่องของความเป็นความตายและเราทุกเราทุกคนต้องเผชิญกับมันด้วยกัน ประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวว่านี่เป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวงที่สุดในยุคนี้ แต่ผมก็มั่นใจว่าเราจะจัดการได้ ซึ่งผู้นำสหรัฐได้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นสาเหตุทำให้น้ำท่วมในครั้งนี้ แล้วก็บอกว่าต้องมีการลงทุนเป็นครั้งประวัติศาสตร์เพื่อจัดการกับวิกฤตดังกล่าวด้วย และอย่างที่ว่าก็มีเหตุการณ์ฝนตกเป็นประวัติการณ์ในประเทศจีนด้วย ก็มีภาพน้ำท่วมสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินในนครนิวยอร์กก็อาจจะทำให้ใครๆหลายคนนึกถึงเหตุการณ์ที่ประเทศจีนเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ก็มีเหตุน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่เป็นผลจากที่ฝนได้ตกหนักเป็นประวัติการณ์ในภาคกลางของประเทศจีนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง ราย และประชาชนกว่า และประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนต้องอพยพ ออกจากบ้าน และก็มีกว่า สิบสอง เมืองในมณฑลเหอหนาน ที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งมันรวมไปถึงเมืองเจิ้งโจว ซึ่งเป็นศูนย์กลางของมณฑลนี้ด้วย ซึ่งมีวิดีโอที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์ได้แสดงให้เห็นภาพน้ำท่วมถึงเอวของคนบนท้องถนนและก็ในสถานีรถไฟฟ้าด้วย แล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมว่าการรับมือกับน้ำท่วมเป็นไปด้วยความยากยิ่ง แล้วก็อยู่ในสภาวะวิกฤต ซึ่งในตอนนั้นทางการของมณฑลเหอหนาน ซึ่งมีประชากรทั้งหมด เก้าสิบสี่ ล้านคนเลยทีเดียวได้ประกาศเตือนภัยในทางอากาศภูมิอากาศขั้นสูงสุดโดยทางการท้องถิ่นได้บอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ในร้อยปีมีครั้งหนึ่ง และฉากต่อมาก็มีฝนตกยุโรปด้วย ซึ่งในทางฝั่งยุโรปเองก็ได้เผชิญกับฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมที่รุนแรง เมื่อเดือนกรกฎาคมโดยนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุว่าได้บอกว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และก็ยังมีเหตุการณ์น้ำท่วมในเยอรมนี เบลเยียม แล้วก็อีกหลายพื้นที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สองร้อยยี่สิบ คน มันก็สร้างความตกตะลึงให้กับบรรดานักพยากรณ์อากาศ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการท้องถิ่นอย่างมาก โดยนักวิจัยได้ระบุว่าโลกของเรานั้นร้อน แล้วก็มีโอกาสทำให้เกิดเหตุฝนตกหนักเช่นนี้ ในยุโรปตะวันตกมากขึ้นเป็นถึง เก้า เท่า ในขณะที่ปริมาณน้ำฝนในภูมิภาคนี้ได้เพิ่มขึ้นถึง สามถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนื่องจากปัญหาโลกร้อนที่เกิดจากฝีมือมนุษย์นั่นเอง และนอกจากนี้ก็ยังมีผู้เสียก็ยังมีบ้านเรือน ถนนและทางรถไฟ ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำที่ไหลทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว ก็ที่ว่ามีคลื่นความร้อนในสหรัฐและก็แคนาดาด้วย ตัดมาทางฝั่งตะวันตกของแคนาดาและสหรัฐก็ยังต้องเจอกับคลื่นความร้อนที่รุนแรงเป็นประวัติการณ์ เพราะว่าโดมความร้อนที่เรียกกันว่าฮีทโดมหรือปรากฏการณ์โดมความร้อนโดยที่หมู่บ้านลิตันซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแคนาดากลับมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียส สูงมากจากที่แคนาดาที่เคยมีอุณหภูมิสูงแค่ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้น ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุว่าได้บอกว่าปรากฏการณ์เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้เลย หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกของเรา ซึ่งก็มีทีมนักวิจัยด้านสภาพภูมิอากาศนานาชาติจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ซึ่งยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเครือข่ายความร่วมมือด้านสภาพภูมิอากาศนานาชาติ หรือที่เรียกกันว่า World Weather Attribution ได้บอกว่าหากมนุษย์ไม่ได้สร้างผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศอย่างที่ทำมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีโอกาสขึ้นเกิดขึ้นน้อยลงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า หลังจากที่หมู่บ้านลิตันของแคนาดาได้เผชิญกับอุณหภูมิที่อยู่ดีๆก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ไม่นานนี้ก็เกิดเหตุไฟป่าได้ลุกลามทำลายพื้นที่จำนวนมากด้วย ส่วนในสหรัฐอเมริกาหลายเมืองในรัฐ เช่นรัฐออริกอนและรัฐวอชิงตันต้องเผชิญกับที่สูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสมาก อุณหภูมิที่สูงมากในลักษณะนี้ยังเป็นอันตรายถึงขั้นทำให้เกิดมีผู้เสียชีวิตและก็ต้องมีผู้ที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวเพิ่มขึ้นจากการป่วยที่มีสาเหตุมาจากอากาศที่ร้อนสูงขึ้นนั่นเอง ในเรื่องนี้ตัดมาที่ท้ายนี้ก็มีเรื่องของไฟป่าครั้งมโหฬารในไซบีเรียด้วย หายนะไฟป่าครั้งรุนแรงที่เขตไซบีเรียในปีนี้ได้สร้างความเสียหายแก่สิ่งแวดล้อมของโลกใบนี้อย่างมหาศาล โดยเหตุเพลิงไหม้ป่าสนหิมะได้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศอย่างมากเป็นสองเท่าของสถิติเมื่อปีที่แล้ว และก็ได้ผลักดันให้อัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนจากไฟป่าในทั่วโลกในปีนี้ได้พุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบสองทศวรรษเลยทีเดียว สำนักงานควบคุมดาวเทียมที่ชื่อว่า Copernicus เพื่อการติดตามสภาพบรรยากาศแห่งโลกแห่งยุโรป หรือเรียกว่า แคมส์ เผยว่าไฟป่าในไซบีเรียซึ่งได้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัสเซียไปจนถึงภูมิภาคอเมริกาเหนือ ได้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศโลกแล้วกว่า แปดร้อย ล้านตัน นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา ตัวเลขดังกล่าวได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากสถิติในเหตุไฟป่าไซบีเรียเมื่อปีที่แล้ว ทั้งยังสูงกว่าอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งสองปีของประเทศเยอรมนี ซึ่งยังเป็นผู้ปล่อยคาร์บอนในปริมาณที่สูงที่สุดของยุโรป และยังอยู่ในอันดับที่หกของโลกด้วย และผู้เชี่ยวชาญได้ประมาณว่าการที่ไฟป่าไซบีเรียนั้นในไซบีเรียนั้นในปีนี้ได้กินพื้นที่กว้างถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ตารางกิโลเมตร โดยอาจจะเป็นไฟป่าครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเท่าที่เคยมีการบันทึกมาในขณะนี้ โดยพื้นที่ซึ่งเกิดเพลิงไหม้ในเขตไซบีเรียเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีขนาดใหญ่กว่าบริเวณที่กำลังเกิดไฟป่าในขณะนั้นทั่วโลกมารวมเข้าด้วยกัน ซึ่งการเกิดไฟป่าที่รุนแรงในเขตอากาศหนาวจัดเช่นนี้ มันก็สะท้อนถึงสถานการณ์ปัจจุบันของภาวะโลกร้อน ที่ยิ่งเลวร้ายลงทุกที โดยสำนักข่าว เอ เอฟ พี ได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ของกลุ่ม Greenpeace ประจำประเทศรัสเซียได้ชี้ถึงสาเหตุของไฟป่าขนาดใหญ่นี้ว่าเกิดจากความละเลยไม่ใส่ใจของภาครัฐ และก็กฎหมายห้ามไม่ให้จัดการดับไฟด้วย หากหน่วยปฏิบัติการผจญเพลิงต้องเสียค่าใช้จ่ายที่สูงเกินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง หรือในกรณีที่ไฟป่าไม่ได้ไหม้ลามถึงเขตที่อยู่อาศัย จบข่าวครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ